One, two, three, come on!
สวัสดีครับวันนี้พาฝึกโจทย์คณิตศาสตร์ ONET ม.3 กันต่อนะครับ เรื่องสมการตัวแปรเดียวนะครับ ถ้าพร้อมแล้วก็เปิดเอกสารไปหน้าที่ 8 นะครับ ต่อไปเป็นข้อที่ 2 นะครับ โจทย์บอกว่าขนมปังลูกเกดราคาชิ้นละ 8 บาท และขนมปังไส้ครีม ราคาชิ้นละ 12 บาท นิดซื้อขนมปัง 2 ชนิดนี้ โดยซื้อขนมปังลูกเกดมากกว่าขนมปังไส้ครีม 2 ชิ้น และนิดจ่ายค่าขนมปังทั้งหมด 296 บาท นิดซื้อขนมปังไส้ครีมกี่ชิ้น ถ้าพร้อมแล้วก็มาเริ่มกันเลยนะครับ โจทย์ข้อนี้นะครับ จะยาวหน่อยนะครับ แล้วก็ต้องมาตั้งหลักครับ ต้องอ่านให้เป็นประโยคนะครับ สาระก็อยู่ที่นะครับ ขนมปังลูกเกดมากกว่าขนมปังไส้ครีม 2 ชิ้นนะครับ โจทย์อยู่ตรงสาระอยู่ตรงนี้นะครับ ดังนั้นนะครับเราก็จะกำหนดนะครับ ขนมปัง ไส้ครีมก่อนนะครับ ไส้ครีม เท่ากับ x ชิ้นนะครับ ดังนั้นนะครับ ลูกเกดมากกว่าใช่ไหมครับก็จะได้ขนมปัง ลูกเกดนะครับ ถ้ามากกว่าก็ต้องเป็น x บวก 2 ชิ้นนะครับ ได้แล้วนะครับ จากนั้นก็มาตั้งสมการนะครับ ขนมปังลูกเกดราคาชิ้นละ 8 บาทนะครับก็ 8 บาทนะครับ คูณกับจำนวนชิ้นก็คือ x บวก 2บวกด้วยนะครับ ขนมปังไส้ครีมชิ้นละ 12 บาทนะครับ ก็ 12 นะครับจำนวน x ชิ้นนะครับ ซื้อรวมกันทั้งหมดนะครับ ก็ได้ 296 บาทนะครับนี่คือสมการนะครับที่เราได้มานะครับจากนั้นก็เริ่มแก้สมการนะครับก็ขั้นต่อไปก็กระจายเข้าไปนะครับ ก็เป็น 8x นะครับ กระจาย 8 เข้าไปในวงเล็บนะครับบวกด้วย8คูณ2ก็ได้เป็น 16 นะครับบวก 12x นะครับ แล้วก็เท่ากับ 296 นะครับ จากนั้นครับเหมือนกันอยู่นะครับ ก็จะมีคล้ายกันก็คือ 8x กับ 12x นะครับ ก็รวมกันได้เป็น 20x นะครับ จากนั้นมา 16 นะครับ ก็ย้ายเลยก็ได้นะครับ ให้ย้ายอีกฝั่งหนึ่งนะครับ ก็ได้เป็น 296 ลบกับ 16 นะครับ ซึ่งก็ได้เป็น 280 นะครับ จากนั้นมาหา x นะครับเอา x ก็จะเท่ากับนะครับเอา280 ลงมานะครับ แล้วก็ หารด้วย 20 นะครับ ก็จะเท่ากับ 0ตัด 0 ได้นะครับ28 หาร 2 ก็จะได้เป็น 14 นะครับ โจทย์ถามว่า ขนมปังไส้ครีมกี่ชิ้นนะครับ ซึ่ง x ก็คือขนมปังไส้ครีมนะครับ ดังนั้นคำตอบก็คือ 14 ชิ้นนะครับ ก็ตอบข้อที่ 1 นะครับ ความจริงโจทย์ข้อนี้นะครับ สามารถหาได้หลายวิธีนะครับ อันนี้เป็นวิธีทางตรงนะครับ แล้วก็เป็นวิธีปกตินะครับ ที่ ใช้ในการหาแล้วก็แสดงวิธีทำนะครับ แต่ถ้าใครอยากได้วิธีลัดนะครับ ก็สามารถจะแอดไลน์ Open Chat เรียนหมูหมู
One, two, three, come on!
มาคุย ได้นะครับ แล้วเจอกัน
Come on, come on.